ต่อกันที่คู่ที่ 2 กับศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษระหว่างวัตฟอร์ดพบมิดเดิลสโบรราคาต่อรองเปิดมาที่วัตฟอร์ดต่อครึ่งลูก วัตฟอร์ดเตรียมเปิดสนามวิคาราโรดต้อนรับการมาเยือนของทีมมิดเดิลสโบรโดยเจ้าบ้านวัตฟอร์ดตกชั้นมาจากลีกสูงสุด ภายใต้การนำทีมของวลาดิเมียร์อีวิทขุมกำลังของทีมนั้นก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ดีมาจากซีซั่นที่แล้วที่พวกเขานั้นเล่นในลีกสูงสุด แม้ว่าเกมนี้สภาพทีมนั้นจะมีตัวเจ็บกันเยอะ และล่าสุดนั้นก็ไม่มีนักเตะอย่างอับดูไลดูกูเล่แล้วที่ขายให้กับเอเวอร์ตันในส่วนของผู้เล่นหน้าเก่าของทีมนั้นยังอยู่กันครบ ไม่ว่าจะเป็นเกรนมอลลี่ตัวเก่าที่ย้ายมาจากไบรตันและอังเดเกรที่ทำประตูได้ในเกมอุ่นเครื่อง ในส่วนของผลงานเองก็เล่นพรีซีซั่นไป 3 เกมแพ้มาแค่เกมเดียว ซึ่งเป็นการแพ้นัดแรกด้วยซ้ำส่วนทางฝั่งมิดเดิลสโบรภายใต้การนำทีมของนิววอร์น็อกหน้าตาของขุมกำลังนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก ซึ่งทำให้ความลงตัวของทีมนั้นยังคงอยู่ทำให้ผลงานของทีมนั้นก็ยังไปได้สวย ทั้งเกมพรีซีซั่นและเกมที่เอาชนะชูบิลลี่ในรายการคาราบาวคัพมา ดูแล้วเกมนี้วัตฟอร์ดคุณภาพทีมยังดีกว่าทีมเยือน แม้ว่าทีมเยือนจะผลงานแรงมา แต่เจ้าถิ่นมีความเด็ดขาดมากกว่า น่าจะชนะไปได้แน่นอน ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยวัตฟอร์ดสกอร์ดีคาดวัตฟอร์ดเปิดบ้านตบมิดเดิลสโบร 2-1